อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
กิจวัตรประจำวันเหรอ ตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ยโปจะต้องโทรปลุกเขาก่อน
เสียงหัวเราะกับเรื่องราวซ้ำๆที่ทำด้วยกันทุกที เพลงก็ฟังเพลงเดิมๆยังเคยไม่คิดที่จะเบื่อเลย baby ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซ้ำ
ส่วนมากจันทร์ถึงพฤหัสก็จะอยู่ออฟฟิศนี่แหละ
วันศุกร์ก็ เราจะออกจากออฟฟิศเร็วหน่อย เนาะแล้วก็ไปกินไปทานข้าวกันที่ร้านเดิมร้านดงดงพอทานร้านดงดงเสร็จก็จะไปนวดกัน จนเพื่อนๆบางทีบอกว่านวดอีกแล้ว ดงดงอีกแล้ว
เพื่อนๆรำคาญมาก
ประจำ เบื่อมาก
Long weekend เนี่ยจะเป็นอะไรที่เราไม่เที่ยว แต่ว่าจะมีทุกๆสิ้นปี สิ้นปีก็จะ plan เหมือนกันว่าโอเคทั้งปีอะเหนื่อยกันมาแล้ว แล้วเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวอะไรกันช่วงหน้าหนาวด้วย
ชีวิตเราเท่าที่ เพราะฉันรักเธอเท่าที่ฉันมี สุขด้วยกันสองคน ในทุก ทุก ที่ ไม่ว่าจะร้ายดี สักเพียงไหน
ผมว่ามันเป็นอะไรที่พอดีที่พอดีมั้งที่บังเอิญมีอะไรที่เหมือนกันชอบอะไรคล้ายกันแล้วง่ายๆมันเป็นอะไรที่ คลิกกันพอดีด้วย
หุยมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่กี่คน
จริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์กับโปนี่นะแทบจะห่างกันมากเลยเพราะว่าของโปเนี่ยจักรยานโปยังขี่ไม่เป็นเลย
ที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน
เขาก็เข้าใจเราแหละว่าเราก็คงกลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเออไม่ต้องกลัวนะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็
ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงา
ปลอดภัยอะเวลาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ concern เราตลอดเวลาเราก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกกลัวมากจนเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบชินแล้วก็กลายเป็นชอบไป
ใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนดี ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งใน
จริงๆก็มองว่าตัวเองเป็นคนที่ น่าเบื่อซ้ำซากคือไม่ได้คิดว่าจะมีคน รับได้คิดว่าถ้าใครเข้ามารู้จักเราหรือใช้ชีวิตกับเราเนี่ย ใหม่ๆก็อาจจะโอเคคิดว่าเอ้ยถ้านานเข้าบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมัน ซ้ำซากรูทีนได้ขนาดนี้แต่พอคบกับเขามาก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ มีความชอบอะไรที่เหมือนกันแล้วก็อยู่กันแบบง่ายๆแล้วเขาก็ happy ตรงนี้ด้วย
อืม
ไม่กี่คน
เอ้ยเวลาที่โปมีปัญหาเนี่ยเขาจะอยู่ข้างโปตลอดคือโอเคถึงแม้ว่า เวลาบางเวลาเนี่ยเขาจะช่วยแก้ปัญหาอะไรมากไม่ได้แต่เขาจะเป็นผู้รับฟังที่ดีเขาก็จะอยู่ ตรงเนี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าโหยเราใจชื้นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกอบอุ่นแล้วเรามีคนอยู่ข้างๆแล้วอืม
อยากบอกรั
แค่นี้แหละ
และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนดี ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจ ฉันได้เจอกับรักดีๆ โอ้ อยากบอกว่าฉัน รักเธออีกครั้ง คนดี